สวัสดีครับ สำหรับบทเรียนแรกใน อี พี หนึ่งขีดศูนย์หนึ่ง จะเป็นบทเรียนเกี่ยวกับคำแนะนำก่อนการใช้งาน พี แอล ซี Omron ซึ่งเป็นการเรียนการอบรมแบบออนไลน์ ผู้เรียนผู้อบรมสามารถใช้เครื่องคอมพิวเตอร์ของท่านนะครับออนไลน์เข้ามาในระบบ เพื่อทดลองการเขียนโปรแกรม พี แอล ซี สั่งการทำงานของ พี แอล ซี และสามารถดูการทำงานของชุดเครื่องจักรจำลองนะครับหรือชุดที่ผมเรียกว่าชุด Sequence Control ผ่านกล้องที่ผมได้ติดตั้งเอาไว้ เดี๋ยวเราลองมาดูโครงสร้างนะครับ แล้วก็ระบบการทำงานของ พี แอล ซี ออนไลน์ที่ผมได้จัดเตรียมไว้ให้กับผู้เรียนผู้อบรมว่าต้องทำอย่างไรบ้าง ตัวผู้เรียนจะต้องเตรียมตัวอย่างไรนะครับ และรวมไปถึงการนำลักษณะการทำงานนี้ไปประยุกต์ใช้นะครับในงานช่างนะครับ เดี๋ยวดูโครงสร้างและส่วนประกอบกันเลยลำดับแรกนะครับ เรามาดูคอมพิวเตอร์ที่ผู้อบรมหรือผู้เรียนต้องมีก่อน ผมขอเรียกว่าเป็นคอมพิวเตอร์ต้นทาง จะต้องมีคอมพิวเตอร์นะครับ จะเป็นคอมพิวเตอร์แบบแล็ปท็อปหรือจะเป็นเดสก์ท็อป พี ซี ก็ได้นะครับ สามารถใช้งานได้ทั้งหมด มีคำแนะนำครับว่าถ้าเป็นไปได้นะครับ ควรที่จะมีจอมอนิเตอร์เพิ่มอีกหนึ่งจอนะครับ เพื่อแยกใช้งานอิสระเป็น Extend Display ขึ้นมา เพื่อความสะดวกนั่นเองครับ เพื่อความสะดวกในการดูการทำงานของเครื่องจักรจำลอง หมายความว่าจอหนึ่งสำหรับการเขียนโปรแกรม พี แอล ซี ส่วนอีกจอหนึ่งก็สำหรับมองดูการทำงานของเครื่องจักรจำลองผ่านกล้องนั่นเอง นอกจากนั้นนะครับยังสามารถใช้ iPad หรือสมาร์ทโฟน เข้ามาใช้งานก็ได้นะครับ แต่ว่าอาจจะไม่สะดวกนัก เนื่องจากหน้าจอ iPad หน้าจอสมาร์ทโฟนอาจจะเล็กเกินไป การทำงานการเขียนโปรแกรมควบคุม การดูการทำงานต่างๆเนี่ยอาจจะไม่สะดวกนัก ในลำดับต่อไปก็คืออินเทอร์เน็ตนะครับอินเทอร์เน็ตความเร็วของอินเทอร์เน็ตเนี่ยนะครับก็ควรที่จะมีความเร็วสูงๆนะครับยิ่งเร็วก็ยิ่งดีนั่นแหละครับเพราะว่าจะทำให้ระบบทำงานได้เสถียรขึ้น แต่ที่ผมได้ทดลองใช้นะครับระดับความเร็วประมาณ สามสิบ เมกนะครับก็สามารถใช้งานได้ แล้วก็ส่วนถัดไปก็จะเป็นซอฟต์แวร์ ซึ่งผู้เรียนผู้อบรมนะครับในเครื่องที่อยู่ต้นทางเนี่ยนะครับท่านจะต้องติดตั้งซอฟต์แวร์ ซอฟต์แวร์ที่ใช้นะครับในคอร์ส EP หนึ่ง จะเป็นซอฟต์แวร์ที่ชื่อว่า AnyDesk เวอร์ชัน หกจุดหนึ่งจุดศูนย์ ซึ่งเป็นซอฟต์แวร์ที่เราจะใช้ในการรีโมทหรือออนไลน์เข้าไปที่ระบบคอมพิวเตอร์ของผมที่จัดเตรียมไว้ที่สถาบันนะครับโดยใช้ซอฟต์แวร์ที่ชื่อว่า AnyDesk หลังจากที่ท่านลงซอฟต์แวร์เรียบร้อยแล้วนะครับท่านก็จะต้องติดต่อมาที่ผมเพื่อขอรับ User และ Password เพื่อล็อกอินเข้าสู่การใช้งานการเรียนแบบออนไลน์ นี้มาดูโครงสร้างในส่วนถัดไปนะครับที่ผมได้จัดเตรียมไว้ที่สถาบันนะครับให้พร้อมกับการใช้งานสำหรับผู้ที่อบรมหรือผู้ที่เรียนออนไลน์เข้ามาใช้งาน ผมขอเรียกว่าเป็นคอมพิวเตอร์ปลายทาง ที่คอมพิวเตอร์ปลายทาง เป็นคอมพิวเตอร์ที่อยู่ที่สถาบัน ซึ่งผมได้ลงโปรแกรม พี แอล ซี นะครับ สามารถที่จะเขียนโปรแกรม พี แอล ซี ได้ พี แอล ซี ที่เราใช้จะเป็น พี แอล ซี ของ Omron รุ่น ซี พี วัน เอช นะครับ ซึ่ง พี แอล ซี ได้ทำการเชื่อมต่อ Input Output Bit กับชุดเครื่องจักรจำลองนะครับ หรือเรียกว่าตัว Sequence Control ซึ่งเป็นชุดที่จำลองการทำงานของ Conveyor นะครับ สายพานให้เคลื่อนที่ซ้ายขวานะครับ สามารถที่จะเขียนโปรแกรมควบคุมให้หยุดในตำแหน่งต่างๆ กดปุ่มสวิตช์ตั้งค่าการหน่วงเวลาขึ้นอยู่กับผู้ใช้จะเขียนโปรแกรมสั่งให้ตัวเครื่องจักรทำงาน ซึ่งผู้เรียนผู้อบรมสามารถเห็นการทำงานโดยดูและตรวจสอบการทำงานผ่านกล้องที่ผมได้ติดตั้งไว้แล้ว จะเห็นว่านะครับ โครงสร้างทั้งสองส่วนเนี่ย คอมพิวเตอร์ต้นทาง ก็คือตัวที่ผู้เรียน หรือผู้อบรมหลังจากที่ได้ติดตั้งตามหัวข้อต่างๆนะครับ ได้รับ User Password แล้ว ท่านก็จะสามารถออนไลน์เข้ามายังคอมพิวเตอร์ปลายทางนะครับ ที่เป็นคอมพิวเตอร์ของผม เปรียบเสมือนว่าท่านกำลังได้มาใช้คอมพิวเตอร์ของผมนั่นเอง แล้วก็สามารถที่จะเขียนโปรแกรม พี แอล ซี ควบคุมการทำงานของชุด Sequence Control สั่งให้เครื่องจักรทำงาน โดยท่านสามารถตรวจสอบหรือดูการทำงานผ่านกล้องที่ติดตั้งไว้แล้ว อันนี้ก็คือลักษณะของโครงสร้างหรือภาพรวมที่จะใช้ในคอร์สอบรมใน อี พี แรกนะครับ ใน อี พี หนึ่ง สำหรับการประยุกต์นะครับใช้งานนะครับสำหรับโปรแกรมในกลุ่มของประเภทโปรแกรม ผมเรียกโปรแกรมพวกนี้ว่าเป็นโปรแกรมรีโมทหรือโปรแกรมควบคุมระยะไกล ก็ที่นิยมใช้ก็จะมีด้วยกันหลายโปรแกรมนะครับ เช่น TeamViewer Chrome Remote แล้วก็ตัว AnyDesk ตัวนี้สำหรับคอร์สนี้ใช้ซอฟต์แวร์ชื่อว่า AnyDesk นะครับ อย่างที่ผมแจ้งไปแล้วก็คือมีความจุไม่มากไม่หน่วงเครื่องทำงานได้เสถียร ที่สำคัญคือเป็นโปรแกรมฟรีครับ ไม่มีการจำกัดเวลาในการรันโปรแกรมสามารถทำงานได้ พี่ๆเพื่อนๆช่างสามารถที่จะนำโปรแกรมในลักษณะควบคุมระยะไกลแบบนี้นะครับ ไปใช้หรือไปประยุกต์ใช้กับงานที่ท่านทำอยู่ เช่นงานควบคุมเครื่องจักรในโรงงาน ควบคุม พี แอล ซี ให้กับเครื่องจักรทำงานเข้าไปแก้ไขพารามิเตอร์ได้ เข้าไปเขียนโปรแกรมสั่งการได้ในระยะไกลได้เลย หรือพี่ๆเพื่อนๆอาจจะทำงานทางด้านอื่น เช่นงาน ติดตั้งกล้องวงจรปิดนะครับ แล้วก็มีคอมพิวเตอร์เป็นตัวบันทึกภาพ ท่านสามารถที่จะสั่งการระยะไกลเข้าไปแก้ไขค่าพารามิเตอร์ให้กับลูกค้า หรืองานสำหรับซ่อมคอมพิวเตอร์ งานช่างที่เกี่ยวกับคอมพิวเตอร์นะครับ สามารถนำโปรแกรมรีโมทหรือโปรแกรมควบคุมระยะไกล ลักษณะนี้เอาไปใช้งานหรือไปประยุกต์ใช้งานได้นะครับ เดี๋ยวสำหรับการใช้งานของซอฟต์แวร์ AnyDesk ผมจะกล่าวในบทต่อไปครับ